ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลก็เอาเพนียดมาให้เบิ่งสองตัวค่ะ เป็นเพนียด เถรกวาดลาน ตีกลับเนาะค่ะแต่ว่าเป็นสองข้างเนาะค่ะเนาะ เถรตีกลับสองข้าง นี่ก็เป็นลูกค้าคนแรกเนาะค่ะที่สั่ง เป็นเถรสองข้างตีกลับแบบนี้เนาะค่ะ ปกติแล้วจะมี มาสั่งแค่ข้างเดียว ยายบลก็เพิ่งจะหังก็สิได้เฮ็ดให้นี่ คนแรกนี่เนาะค่ะเนาะ เป็นเถรตีกลับข้างเดียวเนาะค่ะ สีดำทรงดอกบัวเนาะค่ะเนาะ ก็สวยไปอีกแบบนึงค่ะ ตะพัด ขายเพนียดมากก็เพิ่งจะเห็น ได้เฮ็ดตัวนี้ตัวแรกเลยค่ะเถรตีกลับสองข้างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีเสือตบตูดค่ะ เสือตบตูดสองข้างทรงกลม ก็เสือตบตูดนี่ก็บ่ได้ลงโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าก็บ่ได้สั่งโดนแล้วก็เพิ่งหังก็สิ โดนเติบคักอยู่บ่ได้ บ่มีโทรเข้ามาสั่งเลยเนาะค่ะเนาะมีตัวนี้ตัวแรกเลยล่ะค่ะ ของปีนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นเสือตบตูดสองข้าง ทรงกลมค่ะ นี่นะคะเนาะ ปกติแล้วก็สิมีแต่เถรปกติกับเถรตีกลับข้างเดียวเนาะค่ะ นี่ล่ะเป็นเพิ่นว่าเพิ่นอยากลองเบิ่งว่ามัน คือสิแปลกดีเพิ่นว่าผู้เพิ่นสั่งก็ได้ เป็นลูกค้าเก่าค่ะสั่งของนำยายบลได้หลายตัวแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เลยอยากลองว่าเถรตีกลับสองข้างมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ก็เลยให้ยายบล เฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะยายบลก็จัดไปค่ะ มักแบบใดก็เฮ็ดให้เนาะค่ะ ความยาวก็ประมาณเมตร 25เนาะค่ะเนาะ เมตร 25เซนเพราะว่า คันเอาเมตร 20น่ะมันคือสิสั้นโพด หน้าซานมันสิสั้นโพดเนาะค่ะ ก็ช่างเพิ่นก็เลย เฮ็ดเฉลี่ยไป ให้มันได้ออกมางามๆเนาะค่ะ เป็นแบบนี้ เถรตีกลับสองข้าง ก็สำหรับลูกค้าคนใดที่มักของแปลกๆ แบบนี้ก็โทรมาสั่งได้ค่ะ เดี๋ยวแบบใดก็เป็นกระหัง หรือว่าเป็นค้อนบน หรือว่าเป็นเสือตบตูด ค้อนสูงจั่งซี้เนาะค่ะ ก็มีอยู่ มีคนโทรเข้ามาสั่งอยู่ของแปลกๆ เนาะค่ะ ลูกค้าคนใดสนใจก็กริ๊งกรางเข้ามาสั่งได้เนาะค่ะ จองคิวได้ ยายบลก็เฮ็ดตามคิวคือเก่าค่ะ บ่ได้เฮ็ดค้างไว้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามคิว ตามคิวไปเรื่อยๆ ไปโทรก่อนก็ได้ก่อน คือตามคิวไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ก็สำหรับลูกค้าเข้ามาเห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายบลนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็เพื่อสิได้เห็นเนาะค่ะ หายามยายบลเอาเพนียดงามๆ ตัวอื่นลงก็สิได้เห็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอาของแปลกมาให้เบิ่ง เพิ่งจะเป็นคนแรกค่ะที่สั่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เป็นเถรกวาดลานตีกลับสองข้าง ก็ยายบลก็ขอขอบคุณสำหรับลูกค้าคนที่เชื่อใจยายบลเนาะค่ะ สั่งของแล้วก็โทรบอกก็โอนเงินมาให้ปั๊บแป๊บโลดเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวมีเพนียดงามๆ เดี๋ยวมาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ